ลอยกระทง
เข้าได้
หนองแค กำลังเข้าบริเวณงานแล้วนะคะ
ลุงน้อยลุงนิด
ว้าวมองเกือบไม่เห็นเลยค่ะ เราต้องวนไปข้างไหนเนาะ นี่วนนี่เลย
กำลังนึกจัดงานเราก็คงต้องลอยกระทงที่ไหน ไม่เห็นไม่มีคลองหนองบึง ที่บ้านเราเวลาจัดงานก็ต้องจัดริมน้ำริมคลองริมอะไรอย่างเงี้ย ไอ้นี่จัดตรงนั้น
กำลังเข้าบริเวณงานแล้วนะคะ
เรื่องเฉยๆแล้วดู ลอยกระทงสวาท
เราเห็นเวทีอยู่ด้านนี้ค่ะ มีช้าสวรรค์ด้วยนะคะ
ต้องไปท่าน้ำนนท์สิคะ
ทีแล้วค่ะ
เวทีเลย
เห็นเวทีแล้วค่ะ เป็นเวทีลำวงเลยค่ะหน้างานตอนนี้ที่หนองแคสระบุรีนะคะ หาของหาที่วาง และอันอยู่ไกลสุดนู่นเลย เพราะว่าตรงนี้คนเขาจะเต้นลำวงกัน นี่เวทีลำวงด้วย เนี่ยถ้าไรอันแสดงคืออยู่ด้านในเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้บางกะปิมาถึงแล้วนะคะ เป็นเวทีลำวงไรอันจะอยู่ไกล จะอยู่ไกลผู้ชมเลยค่ะ เก้าอี้ไม่มีด้วยนะคะ ถึงนี่ไม่มีเก้าอี้น้องเอ๋ไปติดต่อวัด แล้วก็จ้างรถขนมา1,000แล้วก็จ้างเด็กคนละ200ช่วยขนเก้าอี้ ไม่งั้นนั่งพื้นไม่ไหว เนี่ยเจ้าหน้าที่สถานที่ค่ะ ไปติดต่อวัดมาจ้างรถมา
เอ๋เป็นคนไม่ดีหรอก
เออ
แต่เอ๋ไม่เคยเผาใคร
เออ
เอ๋เผาแต่คนตายอย่างเดียว
เออ
แบบไม่เหลือซากเลย และไม่ทิ้งใครด้วยทำก็ไม่เคยอยากจะเอาหน้า
อืม
แต่ยาดารับหลังค่ะ
อันนี้เจ้าหน้าที่สถานที่นะคะ ของทีมงานไรอัน
ไรอันค่ะ
ไรอันทำเพื่อลูกทำเพื่อลูกเนาะเพราะว่าเรามาถึงนี่แม่เราอ่ะเนี่ยขาแข้งไม่ดีกันนั่งพื้นแบบนี้ไม่ไหว เอ๋ก็เลยไปที่วัดมาไป ขอเช่าเก้าอี้ทางวัดแล้วแต่ทำบุญนะ แต่ว่าน้องๆที่มาช่วยยกเนี่ยคนละ200แล้วก็จ้างรถมา เดี๋ยวเราจะ เฉลี่ยกันเนาะใครมานั่งก็เก็บค่าใช้จ่ายตรงนี้ช่วยกันเนาะไม่ใช่ทางงานเก็บนะคะ คือพวกเรา นั่งพื้นไม่ไหวจริง ๆ เราก็ต้องหาเก้าอี้กัน ในเมื่อเราไปหาเก้าอี้เราต้องไปเช่าวัด แล้วก็จ้างรถจ้างคนแบบนี้ค่ะ เนี่ยตอนนี้กำลังจัดที่กันแล้วนะคะ เขาบอกให้เหลือทางไว้ให้ทางนี้หน่อย ตอนนี้แม่ๆที่เช่าเก้าอี้มาก็จัดเก้าอี้ ไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ผอ.ช่วยดูแลเรื่องการจัดเก้าอี้ค่ะ เช่าเก้าอี้มา200ตัว ก็ ค่าใช้จ่ายที่เราจ้างคือขนมาค่ารถ1,100โอ้ขนมาให้อีกแล้วนะ แล้วก็จ้างเด็กๆคนละ200ค่ะ เด็กนักเรียนช่วยขน เดี๋ยวก็เอาไปคืนวัดขากลับอีก บริเวณงานนะคะ ตอนนี้รถกำลังขนเก้าอี้ เพราะว่าไปติดต่อวัดมานั่งพื้นไม่ไหวค่ะแม่เราขาไม่ดี นี่เวทีเป็นเวทีรำวงเลยนะคะ
หัวเข่าเป็นเวทีดีกูนะเต้น มันมีใครมาเต้นหน้าอันนี้แค่นี้ก็มีนะ เออ ห้ามเขาได้เปล่าคน พื้นที่อ่ะ
แม่เราพร้อมมากเลยค่ะ แล้วแมวตื่นกี่โมง
พร้อมขยาย
พร้อมขยายอะไร
จะ
<laughs> แล้วแมว
พร้อมโชว์สวย
พร้อมโชว์สวย ตรงนั้นก็พร้อมมากเลย ไม่ได้เมื่อคืนกลับตี 2วันนี้ลุยต่อ
โอ้ทำไมกลับดึกจังอะ
กลับดึกเลย เลิก4 ทุ่ม
สอง
ใช่เลิก4 ทุ่มแล้วกว่าจะถึงมาจากระยอง ไปถึงบ้านเห็นหน้าลูกก็ยัง
เขาขึ้นนอนแล้ว
เขาขึ้นนอนแล้วออกมาลูกตื่นยัง
ก็ ตื่นเขาตื่นตี 5:30ก็ออกไป
เราออกมาเลย ออกมาตี 5:30เลย นัดขึ้นรถบ่าย 2 โมงนะแม่ แม่มาโดนจัง
อ๋อลูกสาวก็ไปก่อน
อ๋อลูกสาวไปก่อน ตอนนี้เรากำลังจัดเก้าอี้นะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีเก้าอี้ เดี๋ยวเราเก็บค่าใช้จ่ายที่เราจ้างรถมา1,100แล้วก็ ค่าคนยกคนละ200เป็นค่าใช้จ่ายที่เหลือก็จะให้วัดค่ะ นี่เก้าอี้ มีแม่แม่ จับจองกันแล้วนะคะ เนี่ย แม่แม่จับจองแล้วค่ะ อันนี้จองไว้ให้แม่อังนปานะคะ จ้างเขาขนมา200ตัวค่ะ มีแค่นี้นะคะ ไม่งั้นนั่งพื้นไม่ไหว แม่แม่เราขาไม่ค่อยดี คนพื้นที่ก็เริ่มมาแล้วค่ะ เวทีอยู่นี่นะคะ ไฟป้ายไฟพร้อมมากเลยค่ะ แม่กำลังเช็คไฟ
ไม่ฟังนะ อันนี้ใกล้ อย่าไปเอาลง
เกิดมาเพื่อรักไลอ้อน
ถ้าใครเอาลงนะ
We love ไลอ้อน
ไม่ให้ลงเอง ยกขา แน่จริงเอาลงเอาไปดิเอาไปเลย
อยู่บนนี้แหละ
เอาเก้าอี้ออกใช่ไหมทุกคนเห็นด้วยเอาเก้าอี้ออก
ปกติเอาแล้วเจอพอลงโทษ
ตกนะ
ตกไป
ญี่ปุ่นก็ไม่ได้ไป
ตกล งมาทายาหมอง20 กล่องก็ไม่หาย เอาแล้วไม่เอาจะกระโดดลงได้ไหมกำลังลุ้นอยู่ค่ะ ตอนนี้กำลังทะเลาะกับผอละ ซนค่ะซนและอันบอกจะเอาไม้ตี
ทุกคนเห็นด้วยเลยทุกคนเห็นด้วยไหม เราไปช้อปปิ้งกัน
<laughs> พวกเราจะไปช้อปปิ้งกันค่ะเดี๋ยวให้แม่อ้อยอยู่วันนี้
อยู่ตรงนี้รออันไป
โอเคบ๊ายบาย
มา4 ทุ่มนะยัง5:30อยู่ โอเคไหม โอเคไหม
เอาโทรศัพท์มาโทรหา
ไปพอเราไปหาอะไรกินกัน
เราไปหาอะไร
เราไปนั่งชิงช้าสวรรค์กันบ๊ายบายพี่อ้อยบ๊ายบาย <laughs> ทำได้ลงคอ
ได้ไหมล่ะ ของกล้าหน่อย
กล้าหน่อยตอนนี้แม่กำลังเช็คไฟค่ะไฟสถานที่กำลังเคลียร์เก้าอี้ เนี่ยคุณแม่พื้นที่มาหาไรอันแล้วค่ะจองที่กันแล้วก็แปะชื่อไว้ บริเวณงานมีของขายมีอาหารมีช้าสวรรค์มีเครื่องเล่นด้วยนะคะ เวทีใหญ่มากเลยแต่ว่าอยู่ไกลกับคนชมคนดูนะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ